อ่า นี่คือรายชื่อกรรมการเดี๋ยวมาลุ้นกันเมื่อกี้นี่บังลีนี่ไม่ทันได้มานั่งบรรยายนะไม่ได้เห็นช็อตถล่มชุดใหญ่ๆแต่บังลีลุกไปแต่บังลีบอกว่า ยกสามเนี่ยไม่พ้นแน่นอน
แล้วก็
รู้ได้ยังไง
ก็ดูจากทรงการชกสองยกที่ผ่านมาแล้วครับเพราะว่าโดนไปเยอะเหลือเกินแต่ว่าหัวใจนี่สู้จริงๆนะครับ
อ่าสู้จริงอ่ะเดี๋ยวดูคู่นี้ดีกว่าบังลีแก้มือเป็นไงไม่รู้
โอ้โห ไฟที่แล้วนะเบียดกันสนุกเหลือเกินนะครับคู่นี้ วันนี้มาล้างตากันอีกครั้งเกมการชกนี่ไม่ห่างแน่นะครับแพ้ชนะก็ต้องลุ้นกันถึงยกท้ายๆแล้วครับ
ดูครับเด็กอีสานครับ บุรีรัมย์นี่ยอดมวยเยอะครับ เจอกับระนองระนองนี่ก็รุ่งกิจนะยอดมวยทางฝั่งเพชรยินดี มีเก่าๆไหมบังลีผมจำไม่ได้ ระนอง
ละนองนี่ก็รุ่งกิจ
อ่ารุ่งกิจ
อ่ารุ่งกิจ ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าแนวหน้าเลยนะ
อ่า
ครับ
ซ้ายกับขวานะบังลีคนละข้างคนละทางเดี๋ยวดูครับอย่าเผลออย่าพลาดนะแม่จ้วงหมัดไปก่อนเลยครับบิ๊กบอส เหมือนแค้นแหละครับ
เรียกว่า วันนี้เขาก็เตรียมตัวมาล้างตาแล้วครับคงจะแก้ทางมาแล้วด้วยมาดูนะครับ เรียกว่ากระดูกมวยการผ่านมวยของจอมโหดเล็กนี่ก็บอกว่าโชคโชนเหลือเกินนะครับทางภาคอีสาน
อืม
วันนี้มาเจอกับบิ๊กบอสซึ่งรูปร่างนี้ได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยครับ
อ่าแต่ผมชอบแววตาเขานะสีหน้าของจอมโหดเล็กนี่หน้านิ่งๆครับ ดูเหมือนว่าเป็นคนหน้าเดียวครับเดี๋ยวดูครับ โดนอาวุธนี่ เจ็บๆแรงๆจะหน้านิ่งแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าแม่ด้วย บุคลิก character แบบนี้นี่น่าสนใจครับคุณเอก
รูปร่างดีทั้งคู่ใช่ไหมแล้วก็บุคลิก
อืม
character นิ่งเลยครับมาดของแกครับหมัดขวานี่ครับตรงๆครับทิ่มมาออกมาครับ บิ๊กบอส
บิ๊กบอสนี่ดูจะ เหลี่ยมเชิงจะเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าวงในนี่โอ้แข็งแรงแล้วก็มีศอกสลับด้วยน่ากลัวครับไฟที่แล้วนั้นเบียดกันสนุกเร้าใจเลยแล้วว่ามาโดนหักล้มในช่วงท้ายๆนะครับ
อืมเดี๋ยวดูวันนี้ครับ น่าจะเตรียมมาแก้ไว้อย่างดีครับ ขวาเปิดทางแต่ว่ายังไม่มีอะไรตามเข้าไปครับทางด้านของบิ๊กบอสจอมโหดเล็กเองก็ไม่รีบไม่ร้อนไม่เร่งอะไรเลยครับ ยืนนิ่งๆดักทีบครับ ดึงออกมีติดเบรกบ้างเล็กน้อยครับนี่ครับหมัด ตุ้ยเข้าไปที่ท้องครับแม่แน่นๆเลยตามด้วยแข้งซ้ายอีกทีนึงโอ้โหย้ำที่เดิม
เรียกว่าดักออกซ้ายนะครับคอยสกัดเอาไว้ ยังไม่รีบไม่ร้อนนะครับบิ๊กบอสเพียงยกแรกเท่านั้นเครื่องยังไม่ติดนะครับ
โอ้โหจะถีบหน้าด้วยนะ
ดูว่าจะช้าหน่อยแต่ว่าหนักแรงเหมือนกันเอาก็พยายามจะเดินเบียดแบบนี้แหละครับ จอมโหดนี่วันนี้ก็ดูว่าไม่มีตกใจด้วยนะครับสายนี่คอยสกัดแล้วก็ทำได้ดี ดูนะครับโอ้บิ๊กบอสเบียดเข้าไปมีแข้งขวาหนักๆเหมือนกันพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สอง
สี่หมื่นมาแล้วครับอาเซียฝั่งไหนฝั่งน้ำเงินนะ เอาแล้วสี่หมื่นระนองบังลีไปไหม
ก็มาดูกันนะครับต้องยกนี้ต้องเดินให้ถึงเดินให้เร็วแล้วนะครับไปช้าไม่ได้หมัดศอก อาวุธที่ ดีๆนี้ต้องงัดออกมานะครับไฟที่แล้วนะหมัดศอกนี่โอ้โหเห็นผลเลยครับ มาดูว่าก็พยายามจะเบียดนี่นะครับพอหลุดหลวมนี่โอ้จอมโหดเขานิ่งนะครับแล้วก็มีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้แรงๆ
เดินเข้าไปแล้วครับเอาแข้งขวาเตะได้ครับ บิ๊กบอส จอมโหดก็นิ่งๆคอยดักคอยโต้ครับสายตาดีครับเจอหมัดขวามาเตะซ้ายคืน แข้งขวาของ บิ๊กบอสครับ
บิ๊กบอสพยายามใช้ความใหญ่แล้วครับบดเข้าไปออกอาวุธชวนทะเลาะไปเรื่อยครับ เน้นแลกเน้นปะทะทีต่อทีครับ ขณะที่จอมโหดเล็กเองนี่เน้นครับ ออกไม่เยอะครับแต่ว่าออกค่อนข้างคมครับต้องดูครับ บิ๊กบอสนี่พยายามจะบี้เข้าไปครับแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าจอมโหดเล็กเองนี่ตั้งไว้ได้น่ากลัวเหมือนกันครับลีนี่ครับแม่จังหวะเหลี่ยมนี้ครับ เกี่ยวแล้วก็หมุนทิ้งไปเลยครับ
แต่ว่าไฟก่อนนะครับบิ๊กบอสนี่มีหมัดมีศอกนี่แหละครับเป็นอาวุธนำไปก่อนสร้างปัญหาให้กับจอมโหดนี่พอสมควรนะครับเบียดเข้าไปดูนะครับมาอีกแล้วโอ้โหแต่พอเกี่ยวได้นี่เททิ้งสองครั้งแล้วนะครับต้องเดินให้ติดนะครับวงในนี่ไม่ยอมปะทะด้วยเลยนะครับจอมโหดโอ้โห
โอ้โหการคออีก
จะเล่นของสูงด้วยนะครับตวัดเข้าไปนี่แหละครับหมัด
อ้าวโดนบ้างอ้าวหน้าไงโอ้ยบวกอ้าวต่างคนต่างโดนอย่าเอียงนี่คุณเอกไม่ได้โดนไปเอียงทำไม
มาอีกแล้วกล้าบวกกล้าแลกครับ
เอา
นิ่งไปด้วยเลยช็อตไปด้วยเหมือนโดนด้วย
โอ้โหช็อตนะครับเหมือนเหมือนกำลังเมา โอ้โดนเต็มๆทั้งคู่เลยครับแม่เก็บอาการได้ดี ร่างกายดีมากเอาบิ๊กบอสขวาเน้นเข้าไปแล้ว อย่าช้าลงนะจอมโหดเล็ก
เนี่ยครับ
เอา
มีแข้งไปเตะคืนมาครับพยายามใช้หลักเหลี่ยมความเก๋าเลยครับ
อืมช้าไม่ได้
จอมโหดเล็กครับบิ๊กบอสก็ทำไปเรื่อยอ่ะ
เรียกว่า ดูตามทรงไฟที่แล้วเลยนะครับบิ๊กบอสต้องแบบนี้นะครับมีหมัดนำไปก่อนจะไปเดินขวาอย่างเดียวนี่เหนื่อยนะครับเพราะว่าจอมโหดเขานิ่งแล้วก็มวยสายด้วยนะครับคอยตั้งคอยบังคอยเกี่ยว
อืม
แล้วก็โต้คืนหนักๆด้วยแข้งซ้ายดูครับขยับเข้าไปเรื่อยบิ๊กบอสไม่สนเอาเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกตี
อืม โอ้ยศอกอุ้ยเอา ยัดเข้าไปฟันเข้าไปเอา
นี่นะครับโอ้โห นี่เหมือนหนังม้วนเก่าเลยนะครับ
มัด
พยายามลุยเข้าไปครับเกมของ บิ๊กบอสครับ
โอ้ไต่คืนบ้างเอาเอาเซ่
นี่ครับเสียบเข้าไปเลยครับเสียบเข้าไปเลยครับเออเสียบเข้าไปเลยในทีที่สามรู้ทันครับแม่แกจับแล้วเทเลยครับ
โอ้โห แม่นาทีสำคัญ
เออจอมโหด
นาทีสำคัญทำได้ดีครับจอมโหด ซ้ายเน้นๆเอาดูครับ ปลายยกสองคุณเอกเร่งเร่งโดนไม่โดน
เอาละครับเทไม่ได้แล้วนะครับเริ่มจะได้ใจโอ้
ว่า
โหทีมงานของบิ๊กบอสสั่งเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับแล้วก็มียาฉีดมา สี่หมื่น บาทด้วยหมัดขวาศอกขวาแล้วก็แทงขวาเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธเด็ดโอ้โหเบียดเข้าไปบดเข้าไปนี่นะครับนี่นะครับโอ้โหดูนะครับมาแต่ละเม็ดนั้นหนักๆแรงๆทั้งนั้น
ถ้าไม่เจ็บถ้าไม่เหนื่อยแกก็พลิ้วไปก็เก๋าไปเรื่อยครับหลักเหลี่ยมของจอมโหดเล็กอะครับ ดังนั้นนี่แหละครับดังนั้นบิ๊กบอสก็นี่เบียดเข้าไปเสียบเข้าไปตื้อเข้าไปตีเข้าไปครับ ใหญ่กว่าสักอย่างวงใน ดูครับกดกดไว้กดแล้วตีขวาครับ ตีเข่าขวาครับบิ๊กบอสครับจอมโหดก็พยายามตีโต้สวนเหมือนกันครับ
ผมเป็นเกมที่ขับเคี่ยวกันด้วยความเข้มข้นแหละครับวัดกันที่ร่างกายแล้วก็อัดกันด้วยอาวุธของทั้งคู่ครับ บิ๊กบอสก็เอาลูกใหญ่นี่แหละครับบดบี้ขยี้ไปเรื่อยครับดูครับ ประชิดในก็ล้วงแล้วก็คล้องขึ้นบนตีเข้าไปแต่ว่าจอมโหดเองก็ไม่หนีไม่ยอมครับ ถึงที่ในก็สู้พยายามเอาเหลี่ยมเข้ามาครับคอยบิดคอยดึงครับ
พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เหมือนกันนะครับแต่บิ๊กบอสนี้ใหญ่นะครับโดนต่อโดนเนี่ยโอ้โหดูเห็นชัดนะครับเอาก็พยายามจะบวกหมัดเอาแล้วครับนี่นะครับโอ้โหดูนะครับกระซวกเข้าไปแต่ละเม็ดนะครับของบิ๊กบอสได้ใหญ่ได้ยาวเลยครับโอ้โห เอาเลยครับจอมโหดเองก็สู้ยิบตาเหมือนกันครับ
โอ้โดนกระทุ้งเข่าวงในแหลมแหลมต้องต้องบิดตัวหนีครับเอาจับครับเทไม่ได้โดนเสียบอีกต่างหากอ้าวตีมาครับบิ๊กบอสดื้อดื้อเด็กคนนี้ดื้อครับ กดคอมาแล้วเสียบครับอืม เอาครับหายใจลดต้นคอกันต่อครับบิ๊กบอสเดินเบียดเข้าไปต่อยหมัดนำเจอศอกคืนมาเอาสับคืนเสียบไป ตีไป จอมโหดพยายามตีคืนเสียบคืนบิ๊กบอสตีไป
จอมโหดพยายามจะไล่แขนแทงแล้วคาเอาไว้นะครับแต่บิ๊กบอสนั้นก็ยังชนตลอดนี่นะครับเบียดเข้าไปโอ้ทีมงานของจอมโหดนี้สั่งต่อยหมัดด้วยนะครับเอาบวกหมัดโอ้โห แลกกันไปแลบแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับ
มาครับ ลุยลุยต่อครับบิ๊กบอสบิ๊กบอสอ้าว ตีเข้าไปครับจอมโหดตีคืนเสียบคืนบิดมาบิดมากระตุกมาตีเข่าขวาครับดันเข้าเชือกเอาตีคืนเหมือนกันครับจอมโหด
โอ้โหเกมนี้เร้าใจจริงๆนะครับนี่เพียงยกที่สามนะครับแลกกันแบบนี้นะครับ บิ๊กบอสกระซวกเข้าไปอย่างเดียว วงในนี่ดูได้เปรียบโอ้ยเอาเลยครับจังหวะนี้จอมโหดก็พยายามจะไล่แขนล็อกสู้ด้วยนะครับแทงสู้เอาเลยครับในช่วงปลายยกที่สามแล้วนะครับทีมงานสั่งเดินครับจอมโหดเบียดเข้าไปออกแข้งซ้ายโอ้บิ๊กบอสก็ต่อยหมัดแล้วก็แทงเข่า โอ้โห สามยกที่ผ่านมานี่คุณภาพจริงๆครับเดี๋ยวมานะครับบอกยกสี่แล้วนะครับเบียดเข้าไป
ส่วนน้ำเงินก็มีพี่พรพิมพ์ไทยเลยครับ ทีมงานของเสี่ยโชติบางแสนนะครับ อ่ะวงในครับลุยกันต่อยกที่สี่ครับ พยายามล็อกมาอ้าวพยายามแหมชิงกันขึ้นคอหน้าดูอ่ะ เขย่าแล้วก็ตีขวาไปครับ แยกมาก่อนเดินเข้าหาครับโอ้มีหมัดมีหมัดครับจอมโหดเล็ก อ่าลูกนี้ไปแหมเชือกไปติดหลังแล้วลุกขึ้นมาได้ครับเสียบขวาไปครับจอมโหดเล็กครับ
ดูว่าจอมโหดนะครับก็มีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกันนะสู้ยิบตาเล็กกว่าก็จริงแต่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยนะครับเอายกนี้ออกมาเดินไม่ถอยนะครับตัวเล็กใจใหญ่นะครับขึ้นบนด้วยพยายามจะอาศัยหลักเหลี่ยมโอ้แล้วก็เด้งตีสู้เกมนี้ยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับยังวุ่นวายกันแล้วนะครับสถานการณ์
โอ้โหแหลมแหลมครับลูกเข่าของ
โอ้โห
บิ๊กบอสนะครับ จังหวะนี้รัดไว้ครับรัดไว้ครับล็อกไว้ครับตีเข่าซ้ายไปครับโอ้โหจอมโหดเล็กครับ
เออเอ้ยเอ้ย โอ้โห ชุดนี้สวยนะ จอมโหดเล็ก
แม่รัดแล้วแขนก็ไปติดติดอยู่ในอุ้งอุ้งด้วยครับ
เอาดูครับถือว่าสวยงามเอาโดนหมัดครับจอมโหด บิ๊กบอสเอาคืนครับเอาล็อกได้จอมโหดล็อกแล้วตีลากมาครับติดเชือกบิ๊กบอสพยายามดิ้น ตีแปะไว้ก่อนครับแม่เหลี่ยมนี้ครับ กรรมการดูว่ามันติดเชือกไปครับต้องดึงออกมาหน่อย
ถือว่าจอมโหดนี่พอสู้ในขึ้นบนก็จับได้ดีล็อกได้ดีเลยนะครับ
โอ้โหหน้าหงาย
เอา เบียดเข้าหาหมัดศอกของหายไปเหมือนกันนะครับไม่งัดออกมาใช้แล้วนะครับโอ้
โอ้โอ้โห บวกเข้าไป
นี่นะครับเป็นจอมโหดที่เปิดเกมแทนเลยครับดูจังหวะการจับตี จับเข้าไปอย่ายุบอย่าย่นนะครับโอ้ยนี่นะครับแล้วก็ได้เหลี่ยมช่วยด้วยครับโอ้สถานการณ์วุ่นวายอีกแล้วครับ
โอ้คู่นี้เจอกันทีไรปั่นป่วนทุกทีครับแม่ เดินเข้าไปครับจอมโหดเล็กต่อยซ้าย้ต่อยขวาเป็นไงเอียงไหมเอียงไหม
โอ ยโอ้ย โอ้โหได้เกรงได้ลุ้นได้เสียวแต่ว่าดูครับบิ๊กบอสไม่สนครับต่อยได้ต่อยไปขอเสียบคืนขอต่อยคืนแบบนี้ครับดูครับแม่ขยับจะแทงแต่ว่าเป็นหลอกต่อยครับเอาเอาหมัดไม้กันเลย
โอ้โหก็เรียกว่าสู้กันได้อย่างสนุกนะครับไม่มียอมโอ้ยบิดเข้าไปเหลี่ยมนี้
หักคอ โอ้โห
เอาละครับโอ้ทำท่าต้นยกนี่ทำท่าจะแย่เหมือนกันนะครับแต่พอแทงได้หนักๆนี่แล้วเราจอมโหดก็ช้าลงไปอีกแล้วครับ
หักลูกนี้ เลิกเลยไหม เลิกเลยไหม โอ้เหมือนว่ากลับกันหรือเปล่าบางลีอ้าวหมัดยังได้ลุ้น จอมโหดเล็กยังได้ลุ้นครึ่งนาทียกสี่เอาบี้เข้าไปบี้เข้าไปแต่ว่าไม่ยอมแล้วครับบิ๊กบอสแม่ใหญ่กว่าไม่ยอมเสียเปรียบในจังหวะนี้ครับ
จังหวะแทงนี่ก็แทงได้เจ็บนะครับแทงแหลมด้วย จอมจอมโหดดูจะเน้นเน้นหมัดซ้ายแข้งซ้าย
อ้าว
บิ๊กบอสโอ้โหมีต่อยหมัดไหนก็กระทุ้งคืนแล้วครับโอ้
อ้าว
เกมนี้สนุกเร้าใจเลยนะครับนี่เลยครับเหตุผลถึงต้องมาแก้มือกันใหม่อีกครั้งความเร้าใจนี่ไม่แพ้ไฟที่ผ่านมานะครับ เอาพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อ เดินเบียดเข้าหานะมาดูว่าบิ๊กบอสนี่สี่ยกนะเดินมาดีๆนะครับแต่ยกนี้มาตั้งรับนี่มีสิทธิ์โดนแข้งซ้ายได้เหมือนกันขยับเข้าไปแล้วนะครับจอมโหด โอ้บิ๊กบอสบิ๊กบอสโดนซ้ายอีกแล้วสามเม็ดแล้วเอาเลยครับยกสุดท้าย
วงในครับเด้งไปครับ บิดมาครับตีเข่าซ้ายครับ ดูครับ แม่ ลูดไปตามเชือกเลยครับ ซ้ายมาหรือเปล่าครับแข้งซ้ายจอมโหดจอมโหดซ้ายมาไหมซ้ายมาแล้ว บิ๊กบอสก็ถีบไว้ก่อนครับอาศัยช่วงอาศัยความยาวครับ ถีบไว้ตัวหมัดมาแล้วครับหมัดซ้ายเตะซ้ายครับเจอหมัดโต้สวนคืนมาถีบไว้ครับบิ๊กบอส
เรียกว่ายังได้ลูกขยันนะครับจอมโหดเตะซ้ายต่อยซ้าย เวลายังเหลือนะครับขยับเข้าไป บิ๊กบอสมาชกตั้งรับคอยถีบทำลายจังหวะเอาไว้ แล้วก็มาออกซ้ายออกขวานะครับไม่รีบร้อนโอ้โห
โอ้โห
โดนซ้ายเข้าไปเม็ดนี้นะครับถ้าเต็มข้อนี่เป็นเรื่องเลยครับ
เออ ใจคอทำด้วยอะไรกระโดดเตะหน้าเลยเอาดูครับกล้องซูมไม่เห็นชัดๆว่ามีริ้วรอยหรือเปล่า ทีบยอดอกไปก่อนครับบิ๊กบอสแต่ว่าซ้ายของจอมโหดเล็กครับแม่เร่งเกมในยกนี้นี่ถือว่าทำได้ดีแล้วครับคุณเอก
อ้าวแล้วก็ต้องเร่งต่อครับแบบนี้ครับ ทำได้ดีเร่งต่อครับเดินเข้าไปครับซ้ายซ้ายจอมโหดจอมโหดเตะไม่เตะเตะไม่เตะไม่เตะโดนถีบครับแข้งซ้ายหลุดไป ถีบไว้ก่อนครับบิ๊กบอส
ดูว่า ดูว่าบิ๊กบอสนี่จะมั่นใจนะครับมาชกในเกมตั้งรับคอยถีบอย่างเดียวนะครับยกสุดท้ายนี่เอาจอมโหดก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าคู่นี้นี่ถือว่าทำหน้าที่กันได้สมศักดิ์ศรีเลยครับเพราะว่าชกกันสนุกเร้าใจจริงๆโอ้โหขยับเข้าไปดูนะครับหมัดซ้ายเอา จอมโหดยังลุยต่อบิ๊กบอสก็ต้องล็อกเอาไว้ก่อนนะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ
อ่ะ ขออีกขออีกหมัดนะเพื่อนขออีกหมัดนะ
ได้ไหมอ๋อ
ซ้ายพยายามพยายามต่อยครับอู้ลำตัวก็มีนะมีตัดตัดลำตัวด้วยนะ
ทักทาก อืมแต่มันมันมันนำตัวมันแหมได้แค่ได้แค่เฮแล้วมันไม่ได้เสียวอ่ะ แหมพยายามอยู่ครับจอมโหดเล็กครับ
วันนี้
เงียหูรอระฆังแล้วครับทางด้านของบิ๊กบอสครับ ย้อนไปก็ไม่ต่างกันครับเพราะว่าไฟต์ก่อนบิ๊กบอสสะดุดแพ้เพราะแพ้จอมโหดเล็กนี่แหละครับหลังจากฟอร์มดีๆ
ดูแล้วคู่นี้ก็มีโอกาสภาคสามนะครับไฟ
แต่
อืม
แตกหักไม่แน่นะครับเพราะว่าไฟนี้สองไฟที่ผ่านมานั้นสนุกเลยไฟนี้ก็สนุกนะครับมาดูกันนะครับว่า
อืม
จะได้เจอกันหรือเปล่านะครับไฟแตกหัก
แม่ มวยช่วงปลายครับ ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้หมดยกสุดท้ายครับ
เที่ยวที่แล้วนี่ชัยชนะเป็นของมุมแดงนะครับ ส่วนเที่ยวนี้ก็เดี๋ยวรอครับคะแนนอย่างเป็นทางการแต่ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ท้ายสุดก็เป็นบิ๊กบอสระนองมวยไทยครับแก้มือล้างตาได้สำเร็จ